นี่นะ มาดูกันไอ้นี่ต่อไอ้ซ่อมซ่อมเย็บเย็บเย็บไม้แตกเย็บไว้ไม่ให้มันแตกอีก มันมันแตกแล้วก็ จะให้มันแตกอีกเยอะกว่าเดิมนะต้องเย็บไว้ ในการ เอาไม้มามาทำเป็น มาเย็บนะ นี่นะอันนี้เย็บไม้ประยุงนะสาม ฝั่งนี้สามนะ นี่ตรงมันแตกตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ละทากาวเลยเยอะๆหน่อยนะให้มันได้แน่นๆหน่อย ทากาวทากาว ทาเยอะๆเลยแล้วก็ เจาะใจเย็นๆให้เนียบๆนะเท่าที่จะเนียบได้ นี่ก็โอเค นะ ร้อย แล้วก็ ใส่อันนี้ที่หกที่เราทำไว้ก็ใส่ไป ใส่ไป แปดใส่ไป นี่นะ ตอกลงไปนะ นี่นะ ถ้าเสียงแน่นๆนี้ก็ชนแล้วนะ ร้อยนะก็เดี๋ยวรอดูกัน หักออกนะ
คือยังได้ใช้มันอยู่น้อ
อ๋อ
ปานนั้นว่าดึกถิ้มเข้าป่า
นี่ตอนไหน นี่นะก็เอาออกนิดนึงนะอันนี้เป็นไม้พยุงนะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะทุกคนนะ พยุงไว้นิดหน่อยก็ยังดีนะ นี่นะ แล้วก็เอา ใบกระดาษทรายแบบนี้นะ มาขัดออก นี่นะก็จะเย็บเรียบร้อยสามเข็มกันไม้แยกนะเยี่ยม